ฮาลาลจานอร่อยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะ ช่วงฮาลาลจานอร่อยเราอยู่กันที่ซอยเฉลิมพระเกียรติ 62 นะคะ กับร้านอาหารที่มีชื่อว่ามุมเย็นสเต็กค่ะ ร้านนี้นะคะมีอาหารหลากหลายมากๆเลยนะคะ ทั้งเมนูคาวเมนูหวานนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเข้าไปชมกันค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ชื่ออาริยาสมานสินนะคะ เป็นเจ้าของร้านมุมเย็น เปิดมาได้ตอนนี้ก็เข้าปีที่ 7 แล้ว ร้านของเราเนี่ยเมนูก็จะมีหลากหลายเมนูเลย ตั้งแต่อาหารไทย อาหารญี่ปุ่น แล้วก็เมนูสเต็กของหวานอิตาเลียนนะคะ ก็คือเกิดจากว่าเราพอมีลูกออกจากงาน เราก็มองหาอาชีพเสริมเนาะ ระหว่างที่ออกมาดูแลครอบครัว เราก็ทำร้านเล็กๆก่อน เริ่มจากการขายสเต็ก แล้วผลตอบรับก็ดี เราก็เริ่มเพิ่มเมนูขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มครอบครัว เราก็อยากให้บรรยากาศของร้านเหมือนกับครอบครัวมาทานข้าวมาทานอาหารกัน พาเด็กๆ พาลูกๆ มาทานอาหารกัน ชื่อร้านมุมเย็นมาจากแต่ก่อนตรงนี้จะไม่มีอะไรเลย มีแค่เซเว่น แล้วมันก็เป็นเหมือนซอกเล็กๆ มุมหนึ่ง เราก็เลยมองว่าเนี่ยเรามาหลบอยู่ในมุมนี้เลย แล้วอาหารเราแต่ก่อนก็จะมีทั้งบิงซูทั้งอาหารของหวานอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่าอ่ะให้เป็นมุมมุมนึงแล้วกัน แล้วชื่อมุมเย็นสไตล์แต่งร้านก็คือทำให้เหมือนกับว่าเราเดินเข้ามาเที่ยวที่บ้าน วันนี้อยากมานั่งทานที่ห้องรับแขก วันนี้อยากไปนั่งทาน outdoor ด้านนอก คืออยากให้เป็นบรรยากาศอบอุ่น เหมือนลูกค้ามาแล้วแบบรู้สึกแบบสบายๆ ไม่อยากแบบอยู่กับผู้คนเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็แยกมุมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของเมนูอาหาร เป็นเมนูที่เราทำเองทุกขั้นตอน เจ้าของร้านเป็นคนเตรียมทุกอย่างเอง เราเป็นคนคัดสรรวัตถุดิบ รสชาติมันก็จะเหมือนเดิมทุกครั้ง ร้านนี้เนี่ยเหมือนกับว่าอยากให้เป็นอารมณ์เหมือนกึ่งคาเฟ่แต่ครอบครัวมาทานได้ทุกเพศทุกวัย มีทั้งอาหารหนักอาหารเบา แล้วก็มาถึงก็ได้บรรยากาศเหมือนคาเฟ่กินสบายๆนั่งคุยกันรอมฎอนนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้มาลองรสชาติอาหารของเราในบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นครอบครัวและได้ทานอาหารที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานในบรรยากาศที่สะอาดปลอดภัย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณอาริยานะคะ เจ้าของร้านมุมเย็นสเต็กค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
นี่เป็นเมนูของทางร้านนะคะ มีเมนูที่แบบหลากหลายมาก ทั้งเมนูคาวเมนูหวาน อยากให้พี่อาริยานะคะ แนะนำแต่ละเมนูนิดนึง
ได้เลยค่ะ ของที่ร้านนะคะ เมนูที่อยากจะแนะนำเลย ลูกค้าจะชอบกันก็เลยเมนูสเต็กนะคะ อันนี้จะเป็นสเต็กเนื้อ ซึ่งเราได้ทำการหมักเนื้อเอง น้ำซอสสเต็กเนี่ยเราก็ทำเองเป็นสูตรเฉพาะของทางเรานะคะ
ค่ะ
ใช้เนื้อส่วนของเนื้อริบอายที่มีขอบมัน แล้วก็สำหรับเอาใจเด็กๆ ก็จะเป็นสเต็กปลาดอลลี่ เป็นปลาดอลลี่ทอดเต็มตัวเลย ทานคู่กับซอสสเต็กของทางร้าน ส่วนใหญ่เด็กก็จะทานเมนูปลาดอลลี่คู่กับเซตตะกร้าทอดตรงนี้ เป็นของทานเล่นช่วงที่เด็กๆนั่งรออาหาร เมนูนี้เขาก็จะทานเล่นกันไปก่อน ที่อยากจะแนะนำของทางร้านก็คือผัดไทย เราใช้น้ำซอสสูตรเฉพาะของเรา ซึ่งมีส่วนผสมของมันกุ้ง คนที่ชอบกินมันกุ้งหัวกุ้งเนี่ยพลาดไม่ได้เลยอันนี้ เพราะว่ามันจะเข้มข้นมาก
ข้นเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็หอมมันกุ้งมากๆ ถั่วเราก็คั่วเอง คือทุกอย่างเราทำเองหมดเลยนะ เมนูที่อยากจะนำเสนออีกอย่างหนึ่งก็คืออหลัว มันจะเป็นเหมือนแป้งอส่วนด้านบนนุ่มๆ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวฐานรองด้านล่างเป็นแป้งกรอบๆ ทานคู่กันกับน้ำซอสสูตรเฉพาะของเรา มาถึงเมนูของสายแซ่บบ้างเนาะ เมี่ยงปลาเผา
ปลาเผา
เราเป็นกระบวนการอบในโอ่งนะ
อ่า
มันจะทำให้เนื้อน่ะชุ่มฉ่ำแล้วก็ไม่แห้ง
ไม่แห้ง
เปิดมาเนี่ยเนื้อจะฉ่ำแต่สุกนุ่มแล้วปลาเราก็ผ่านกระบวนการที่ไม่มีกลิ่นคาวปลา
อืม
แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเราก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มถั่ว
ค่ะ
แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาก็คือน้ำจิ้มแจ่วบอง ไม่ค่อยเจอในร้านมุสลิมสักเท่าไหร่เนาะเมนูถัดไปก็เป็นหอยเชลล์ทรงเครื่อง
ใช่ใช่ค่ะเมนู
ในเมนูเนี้ยจะมีหอยเชลล์ผักขมชีสอีกเมนูนึงแต่นี้มานำเสนอเป็นหอยเชลล์ทรงเครื่องซึ่งโรยด้วยกระเทียมทอดกรอบ
อืม
เนยหอมๆแล้วก็ไข่กุ้งค่ะ
ค่ะ อ่า
กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดของหวานที่ร้านนะคะที่เอามานำเสนอวันนี้ก็จะเป็นครัฟเฟิลมันทำมาจากตัวครัวซองที่เราเห็นกันเนาะที่เราอบกัน
อันนี้
ถ้าเราเปลี่ยนจากอบมาเป็นหนีบด้วยเครื่องวัฟเฟิลแล้วเราก็แต่งหน้ามีท็อปปิ้งมีรสช็อกโกแลตราดอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่ง
อ่า ค่ะ
สุดท้ายก็คือสำหรับเดือนรอมฎอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ทางร้านก็จะมีเมนูเป็นน้ำอินทผลัมแบบชงค่ะ ทานร้อนๆเนาะช่วงละศีลอดเราก็จะมีให้เป็นเซตให้ลูกค้าทานได้
อืม ค่ะสำหรับคนที่อยากมาทานร้านมุมเย็นสเต็กนะคะร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะคะพี่
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติ 62 นะคะ ร้านจะอยู่ติดกับปั๊มปตท. อยู่ข้างๆเซเว่นเลย แต่ว่าเข้ามาจอดรถได้ที่หน้าเซเว่น เวลาเปิดปิดของร้านก็คือร้านเปิดตั้งแต่บ่าย
ร้าน
3 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะสำหรับเดือนรอมฎอนเนี่ย แนะนำว่าลูกค้าโทรมาจองโต๊ะก่อนก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยมันแบ่งเป็น 3 โซน โซนห้องแอร์ โซน outdoor เนาะ เผื่อว่าช่วงโควิดบางทีอยากจะมากันเป็นครอบครัวมีเด็กเล็ก เราจะได้แยกโซนให้เลย
ค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านสามารถสั่งจองผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะ
สั่งผ่าน LINE MAN ได้ค่ะ
อ่า
แล้วก็โรบินฮูดสั่ง Grab ได้ค่ะ ไม่ก็ ติดต่อมาทางเพจมุมเย็นแอนด์สเต็กค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทางร้านก็มีห้องละหมาดให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวมีอินทผลัมที่เป็นชาเตรียมไว้ให้ละศีลอดด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการต้องขอขอบคุณพี่อาริยาเจ้าของร้านมุมเย็นสเต็กมากๆนะคะ ที่ให้ทางรายการได้เข้ามาถ่ายทำนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทางรายการก็ไม่ลืมที่จะมอบผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนานให้กับทางร้านด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่วงฮาลาลจานอร่อยหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันและพี่อาริยาเจ้าของร้านมุมเย็นสเต็กขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ